สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามช่องของเปรี้ยว วันนี้เปรี้ยวจะมาพูดถึง การ เริ่มก่อตั้งเปิดบริษัทนะคะแต่อันดับแรกเลย เปรี้ยวก็ขอขอบคุณทุกๆท่านและทุกๆคนนะคะพวกพี่ๆทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้เปรี้ยวตลอดเวลาตั้งแต่เปรี้ยวเปิดช่องมานะคะไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์หรือการพูดคุยอะไรในไลฟ์สดนะคะเปรี้ยวขอบคุณมากจริงๆถ้าไม่มีพวกพี่ก็ไม่มีเปรี้ยวในวันนี้นะคะที่กล้าออกมานะคะ เปรี้ยวขอบคุณมากจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ นะคะวันนี้เป็นวัน พฤหัสที่3นะคะ ตอนนี้เวลา 8 โมงเช้าแล้วนะคะ เปรี้ยวจะให้เพื่อนๆดูนะว่าเปรี้ยวได้อะไรเปรี้ยวสั่งของจากอินเทอร์เน็ตนะคะ นี่ค่ะดีมากเลยสำหรับคนทำงานร้านนวดนะคะเปรี้ยวมีแบบเป็นผ้าแล้วนะคะแต่เปรี้ยวสั่งแบบนี้เป็นแผ่นใสมาเพิ่มนะคะเพื่อปิดหน้านะคะอาจจะเป็นการดีนะคะแล้วก็มีอีกข่าวดีข่าวหนึ่งค่ะ หลังจากที่เปรี้ยวดันทุลังแล้วก็ดื้อดึงทำช่องนะคะอยากทำมาก สามีเปรี้ยวสั่งโทรศัพท์ให้แล้วค่ะ โทรศัพท์ที่เปรี้ยวอยากได้ เปรี้ยวเล่นของซัมซุงนะคะ ไม่ได้เป็นโมเดลใหม่อะไรมากมายนะคะแค่แบบว่า เปรี้ยวเอาโมเดลที่พอใช้ได้นะคะเปรี้ยวไม่ได้ซื้ออะไรแพงนะอันนี้มันเป็นของ เขาลดราคาในวัน Black Friday อะค่ะเปรี้ยวก็เลยซื้อนะคะ ตอนนี้ได้มาแล้วอาจจะสามารถทำไลฟ์สดได้นะคะในอนาคตถ้าสามีติดตั้งให้ไวค่ะ ใช้เวลานะคะ โอเคค่ะแล้วเปรี้ยวมาดูนะคะ คนที่อยากเปิดบริษัทเป็นของตัวเองที่กำลังคิดอยู่นะคะบริษัทขนาดเล็กไม่ว่าจะเป็น ร้านนวดหรือร้านทำเล็บ หรือร้านที่แบบร้านเล็กๆอะค่ะที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะจะเป็นการดีมากเลยนะถ้าใครที่เคยเปิดที่บ้านนะคะเปิดที่บ้านหรืออะไรอ่ะ ให้ทำถูกกฎหมายไปเลยนะคะเพื่อนๆถ้าเราทำถูกกฎหมายค่าภาษีถามว่าแพงไหมแพงค่ะ แต่ผลดีคืออะไรรู้ไหมคะสำหรับคนที่อยู่ประเทศสวีเดนนะคะสำหรับเปรี้ยวพูดถึงประเทศนี้นะประเทศอื่นเปรี้ยวไม่รู้ค่ะเปรี้ยวไม่มีความรู้ ถ้าคุณมีบริษัทค่ะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับ การรักษาพยาบาลการดูแลผู้ป่วยหรือว่าการ เปรี้ยวจะมีปัญหาคอนิดนึงนะคะเพราะว่าเปรี้ยวเป็นไทรอยด์อะค่ะแต่ ช่วงไหนที่เปรี้ยวทานปลาร้าหรือว่าเกลือเยอะๆเปรี้ยวจะมีผลต่อคอเปรี้ยวนะคะเพราะว่า ไทรอยด์เขา มีปฏิกิริยากับพวกอาหารอีสานนะคะอาหารพวกมีปลาร้าของเค็มอะไรอย่างเงี้ย แล้วตาเปรี้ยวจะไม่โอเคนะคะเพราะว่าเปรี้ยวต้องอธิบายนิดนึงนะเปรี้ยวเป็นไทรอยด์ถ้าเปรี้ยวทานอาหารหรือดูแลสุขภาพไม่ดีนะคะ ตาข้างหนึ่งเปรี้ยวมันจะเอ๊ะเป็นแบบนี้ข้างหนึ่งมันจะโตๆอย่างนี้ นั่นแหละค่ะตั้งแต่เปรี้ยวป่วยมา3 ปีนะคะ สภาพหน้าตาเปรี้ยวเปลี่ยนไปเยอะเลยผิวพรรณอะไรเปรี้ยวก็เปลี่ยนไปนะคะนั่นแหละเลยเป็นเหตุให้เปรี้ยวไม่กล้าออกมาหน้ากล้องนะคะไม่ใช่ว่าไม่อยากทำนะคะอยากทำแต่คือมันไม่มีความมั่นใจอะค่ะแต่พอเปรี้ยวได้พูดคุยกับเพื่อนๆหลายๆคนเขาก็ให้กำลังใจดีๆนะคะเพื่อนที่อยู่ในช่องนะ ถ้าไม่มีพวกพี่ๆในวันนั้นก็ไม่มีเปรี้ยวในวันนี้ค่ะที่ออกมาพูดอะไรนะคะคนเรามันต้องมีความกล้าค่ะแต่บางทีความกล้าในทางที่ ไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลามันก็เป็น อีกแบบหนึ่งนะคะโอเคนะคะหวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจนะ สำหรับคนที่มี เปิดที่บ้านนะคะเมื่อก่อนเปรี้ยวเคยเป็นค่ะเปรี้ยวเคยเปิดที่บ้านนะคะเคยเปิดที่ห้องห้องพักห้องอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าทำได้ไหมทำได้ค่ะ แต่เมื่อขึ้นมาในระดับหนึ่งประมาณได้ปีหนึ่งนะปีถึง2 ปีถ้าเป็นไปได้นะคะเพื่อนๆให้ทำ F สกัดค่ะเหมือนกับแบบว่าทำให้มันถูกต้องอะค่ะเพราะว่าหนึ่งดีสำหรับเราเลยถ้าเกิดอะไรมาเหมือนกับว่า เกิดอุบัติเหตุนะคะเหมือนกับ ในช่วงที่เราทำงานเราเกิดอุบัติเหตุถ้าเรามีประกันนะเราก็จะได้ค่ารักษาประกันถ้าเราป่วยเราก็จะได้นะคะหรือลูกค้ามานวดเกิดอุบัติเหตุเรากดผิดที่ผิดทางนะคะ ประกันก็จะช่วยเรานะคะเริ่มจากอันเล็กๆก่อนนะคะ ถามว่าแพงไหม ทำไม การเสียภาษีของประเทศที่นี่นะคะถามว่าแพงไหมแพงค่ะแต่ ถ้าเราทำถูกกฎนะคะเราจะได้ผลตอบรับดีมาก ตอนที่เปรี้ยวมาเปิดเองเปรี้ยวมาหาที่ตั้งนะคะอันดับแรกเลยนะ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจอะไรตรงไหนสามารถเขียนไว้ข้างล่างได้นะคะเปรี้ยว พูดภาษากลับไปกลับมาค่ะคือแบบเปรี้ยวเคยชินกับการพูดภาษาสวีเดน ที่ทำงานแล้วก็กับแฟนนะคะ เปรี้ยวไม่ค่อยได้พูดภาษาไทยนานๆจะได้มาพูดแล้วก็เนี่ยค่ะได้พูดหน้ากล้องได้มาทำ YouTube เนี่ยเหมือนการฝึกภาษาเลยนะคะเปรี้ยวจะใช้ภาษาผิดค่ะบางทีเปรี้ยวจะใช้คำข้างหลังมาข้างหน้าค่ะเพราะว่า มันไม่ได้กระแดะนะคะมันเป็นจริงๆแล้วทีนี้อะไรนะ อันดับแรกเลยนะคะเพื่อนๆให้เราไปเขียนกระดาษนะให้เราไปเขียนกระดาษ ให้ไปหาถ้าเราอยากรู้ว่าการเปิดบริษัททำยังไงให้เราไปหาในอินเทอร์เน็ตเลยนะคะการก่อตั้ง บริษัทเป็นยังไงแล้วก็เอากระดาษออกมากรอกแบบฟอร์มค่ะติดต่อกองภาษีเลยติดต่อกองภาษี เราก็ต้องหา ไอ้นี่ด้วยนะคะเพื่อนๆหาที่ตั้งถ้าเราอยากมีร้านเล็กๆของเราหรือเราทำเองที่บ้าน ให้เราหาที่ตั้งให้เหมาะสม แล้วก็ต้องดูเพื่อนบ้านด้วยนะคะ เพื่อนบ้านข้างเคียงห้องนะคะเป็นยังไงนะคะ ตอนที่เปรี้ยวเปิดร้านใหม่ๆเลยนะคะ เปรี้ยวก็ไปดู อย่าเพิ่งลงทุนอะไรที่ร้านใหญ่จนเกินไปนะคะ แล้วให้เราเข้าไปดูคู่แข่งด้วย ในที่เราทำเนี่ย มีร้านกี่ร้าน เราเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตเลยค่ะ การวางแผนธุรกิจดีมากเลยนะคะ ตอนที่ก่อนที่เปรี้ยวจะเปิดเปรี้ยววางแผนธุรกิจค่ะเปรี้ยวจะได้หนังสือมานะคะ เราไปติดต่อ commune นั้นๆที่เราอยู่นะคะ ว่าเราแจ้งจุดประสงค์ว่าเราอยากเปิดนะคะ ที่นี่จะมีเงินช่วยด้วยนะคะเงินช่วยถ้าเราไปติดต่อกรมแรงงานนะคะ Arbetsförmedlingen อะไรนี่แหละ แล้ว เขาจะช่วยนะ แต่เราต้องอยู่ในการดูแลของเขาภายใน 6 เดือนนะคะ ห้ามทำอะไรเลยนะคะ เปรี้ยวเคยไปติดต่อแล้ว เปรี้ยวไม่ชอบค่ะ เพราะว่า เราจะต้องอยู่ใต้เขา control แต่เราจะได้เงินของเขา เปรี้ยวก็เลยมาเปิดเองนะคะ ตอนนั้นสมัยนั้นที่เปรี้ยวเปิดเองเปรี้ยวไม่มีภาษาเลยนะเปรี้ยวไม่รู้เรื่องเลย เปรี้ยวก็เลยไปติดต่อเขาก็ส่งให้เปรี้ยวไปเรียนค่ะอันดับแรกเลยนะเขาส่งให้เปรี้ยวไปเรียนการตลาด ไปเรียนการตลาดให้เราไปเรียนรู้ว่าการตลาดที่นี่เป็นยังไง ตอนนั้นภาษาเปรี้ยวไม่รู้เรื่องเลยไปนั่งเรียนเขาคุยอะไรกันวะแล้วคนที่เขาเปิดบริษัทแล้วประสบความสำเร็จเขาก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เล่าให้ฟังว่าเขาเปิดเขาเจออะไรอะไรยังไง ดีมากเลยนะคะ ลองไปดู เขาส่งเปรี้ยวไปเรียนพวกนี้ แล้วก็ไปดูกันตลาดการบัญชี เงินก้อนแรกในธนาคารคุณจะต้องมีเท่าไหร่เขาจะบอกหมดเลย แล้วก็ต้องไปนะคะ ไปดู ตอนที่เปียวเปิดสมัยนั้นเปียวไม่มีตังค์เลย ตังค์เปียวมีน้อยมากในธนาคารมีแค่ไม่กี่บาทเองนะคะ มีแค่ไม่กี่คราวเองนะคะ แล้วทีเนี้ย สิ่งสำคัญเลยเราต้องวางแผนค่ะ เปียวเคยวางแผนเขาจะให้สมุดเล่มหนึ่งมานะคะ เขาเรียกว่าการวางแผนธุรกิจค่ะ เปียวไม่อยากพูดเป็นภาษาสวีนะคะแฟนเปียวอยู่นี่ <laughs> แล้วทีนี้ นะคะ ได้กระดาษสมุดเล่มนั้นมา หรือไม่งั้นให้คุณเข้าไปในอินเทอร์เน็ตก็ได้เขาจะให้เราไปเขียนกรอกแบบฟอร์มแล้วก็วางการตลาดนะคะ การตลาดของเราทำไมคุณเขาจะมีถามหมดเลยทำไมคุณถึงคิดว่าการเปิดบริษัทของคุณ จะต้องเป็นไปได้ดี เปียวก็จะเขียนเขียนเปียวก็จะวางแผน เพื่อนๆเชื่อไหมว่าในพันทิปอะค่ะ แล้วก็ในช่องของคนไทยอ่ะ มีประโยชน์มากนะเพื่อนๆ การตลาดของเมืองไทยว่าเขามองยังไง เพราะว่าในเมืองไทย มีข้อเคล็ดลับดีๆมากเลยนะคะ เปรี้ยวไม่เคยเปิดบริษัทนะในชีวิตของเปรี้ยวเปรี้ยวไม่เคยเลย เปรี้ยวเคยเป็นแต่ลูกน้องเปรี้ยวเคยเป็นแต่อะไรเงี้ย เหมือนเปรี้ยวมา มาเสี่ยงอะค่ะ แต่เปรี้ยวคิดว่าไปได้แน่นอน เพราะเปรี้ยวการวางแผนธุรกิจอะค่ะ เหมือนก่อนที่เปรี้ยวจะมาเปิดบริษัทด้วยตัวเองเนี่ย เปรี้ยวเคยไปเป็นลูกน้อง เปรี้ยวเคยไปอยู่ไปดูไปเห็น เปรี้ยวไปเห็นแล้วเปรี้ยวไปเรียนรู้ โอ้อย่างนี้ เปรี้ยวไม่ได้ตั้งใจที่จะเปิดนะคะ มันมีเหตุผลที่จะต้องเปิด มันก็เลยต้องเปิดนะคะ จริงๆอะตอนที่เปรี้ยวไปทำนะ เปรี้ยวไปเห็นข้อบกพร่องของเขา แล้วเรามาเรียนรู้ โอ้ การที่เราไปเรียนรู้การไปฝึกการทำงานนะคะ มันเป็นการเสี่ยงอย่างหนึ่งคือเสี่ยงแล้วมันเป็นการเรียนรู้ค่ะ ไม่ใช่เสี่ยงการเรียนรู้ขอโทษนะคะ ใช้คำผิด มันเป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งเลยนะว่า ถ้าเป็นเราเราทำอย่าไปคิดถึงค่าเงินนะคะ การทำธุรกิจอย่าไปคิดถึงค่าเงิน อย่าไปคิดว่าเราจะต้องได้เงินเยอะๆ คุณคิดผิดนะคะ การทำธุรกิจมันไม่ได้ ว่าคุณจะต้องได้หรือคุณจะต้องได้เยอะแค่ไหนมานั่งนับมันไม่ใช่ค่ะ การทำธุรกิจของเราเราจะทำให้ประสบความสำเร็จไหมมีลูกค้าไหมนั่นแหละค่ะ คือจุดมุ่งหมาย จุดประสงค์ของเราเราจะมีลูกค้าไหมให้คุณคิดเผื่อขาดทุน ให้คุณคิดค่าเช่า คือการทำธุรกิจอะค่ะ มันมีค่าเช่า มันมีค่าภาษี เพราะภาษีที่นี่มันจะมีภาษี ต้องทำความเข้าใจภาษีก่อนนะคะ ก่อนที่จะเปิดหนึ่งเลยภาษีแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ภาษีตัวหนึ่ง 25%คือภาษีที่เราต้องเสียทุกเดือนนะคะ แล้วก็จะมีภาษีตัวหนึ่งเป็นภาษี รายได้ที่เรา ขายของให้ลูกค้าหรือว่าอะไรให้ลูกค้าอีก 25%นะคะ คนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ เสียภาษีทั้งหมด 50%ค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้วนะคะ ถ้าเรามีลูกน้องก็จะมีภาษีตามมาอีกนะคะ ถามว่าแพงไหมแพงค่ะ แต่ ผลประโยชน์ที่เราได้รับดีมากนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราศึกษาจริงๆ เปรี้ยวทำมาแล้วแรกๆเลยเปรี้ยวรับไม่ได้ โอ้ทำไมมันแพงอย่างนี้ มันแพงอย่างนั้น เหมือนเราหาเงินมาได้100อะค่ะ เราเหลือเก็บแค่50อ้าวไอ้50ของเราเราต้องมาจ่ายค่าเช่า เราต้องมาจ่ายค่าน้ำมัน เราต้องมาจ่ายค่าไฟ เราต้องมาจ่ายบลาบลาบลาเยอะแยะ อย่าคิดแบบนั้นนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า แค่เราคิดว่าเราขาดทุนเหมือนเราทำอะไรให้ใครแล้วเราขาดทุนอะ มันไปไม่ได้อะค่ะ มันไปต่อไม่ได้ เราต้องคิดว่า เราอยากเป็นเจ้าของกิจการไหม เราอยากมีความสำเร็จไหม นั่นแหละค่ะ เราจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเพื่อจะมาเล่าเพิ่มเติมอีกนะคะ เพราะว่า เพื่อจะไปทำงานแล้วเพื่อตื่นมาเพื่อก็นึกได้เพื่อก็เลยรีบทำเพราะว่าเพื่อไม่อยากไปทำที่ทำงานนะคะ เพราะว่ามันเวลาเพื่อคุยอ่ะห้องมันเล็กแล้วมันได้ยินเสียงหมด มันไปรบกวนเพื่อนข้างห้องอะค่ะ แล้ว มันจะมีปัญหานะคะเขาคนแก่เขาไม่อยากได้ยินเสียงเราคุยมากอะค่ะ เสียงก็ไม่ค่อยมีด้วยตอนเช้าอะมัน ก็เป็นไทรอยด์มันเสียงแหบ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะคะเปียวจะค่อยๆปล่อยออกมาทีละนิดทีละนิดเปียวนึกอะไรได้เปียวจะค่อยๆปล่อยนะคะ ยังไงก็หวังว่าวิดีโอของเปียวคงจะเป็นประโยชน์กับใครนะคะ ไม่มากก็น้อยเดี๋ยวเปียวจะลองดู ว่าเปียวจะสามารถพูดได้แค่ไหนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมยังไงก็ช่วย กดติดตามให้เปรี้ยวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ